สวัสดีครับ ผมก็ตูน Outdoor Life Shop อยุธยานะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเตาปิ้งย่างนะครับ ที่ มันพกพาสะดวกตัวเนี้ย ที่ผมเลยอยากมาให้ แกะให้ดูกัน อันนี้ก็เป็นของ KOVEA นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กสุด เป็น BBQ เป็นเตาถ่านนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเพราะตัวเนี้ยมันเก็บเหลือแค่นี้เอง ก็แกะมามันก็จะมีตัวนี้จะมีถุงใส่ให้ด้วยนะ นี่เป็นถุงใส่แบบนี้เลย พกพาไปไหนสะดวกเลยสายปิ้งย่าง นะครับเดี๋ยวผมมากางให้ดู มันก็จะมาให้ขามันมา ขามันก็กางง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็ตัวฐานมัน วางลงไป แล้วก็จะมีตัวที่รองถ่านนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนี่เลย อุดลงไป นะฮะมันจะเป็นช่องโบ๋ๆอย่างเงี้ย นะแล้วก็ตัวเนี้ยใส่ลงไปเลยแปะลงไป ตะแกรง แกงก็กางออก ใส่ลงไปแค่นี้ เสร็จแล้ว เตาพกพาของ KOVEA นะฮะอันนี้ไซส์เล็ก เดี๋ยวผมจะมาดูให้ดูอีกไซส์หนึ่งนะก็คือตัวนี้มาดูที่ร้านได้นะครับ ที่ร้าน Outdoorlifeshop อยุธยา มี3ไซส์นะครับ แล้วแต่เราไป ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กนะมาดูได้ครับที่ร้าน Outdoorlifeshop อยุธยาครับผมสวัสดีครับ